สาธิตตายต่ำ
ต่อตรง
ต่อตรงต่อตรงไม่ดังนี่เงียบของมึงนี่ แม่มึง ห่วยเอ้ย
นั่งดูใจครับ
ดังซะแตกเรา แม่มึงบอกเลยเราไม่เห็นไอ้มึงนี่คือคางคือแดเนี่ย เอาแบบให้น้ำเกลือได้บ่ดิ พองเลย
แม่นด้วยใส่บักไอ้ที่ไหนก็บ่ได้ไหนจังเทื่อ แต่ก็ละไอ้มเกลือ
สบายดี
สบาย
โอ้ยปวดแมวเว้ยที่เด็ดอีหลีครับโอ้ยมีหอดกับแกมตั้งให้ย่างดีอีหยังล่ะกับแกมนี่
ยังก็ไม่
โอ้ยให้สายตั้งน้ำเกลือเลยเรายี่ห้อยังล่ะนี่ ไม่งั้นเราสีพร้อม
ผมพ่อเลย
โอ้ยครับ โอ้มาฐานดีๆครับเดี๋ยวกูบีบให้เลยเด้อ ไปไหนเขาเลือดปะ เออ เอาไหมกูบีบไหม เอา เออเอาไหมกูบีบอีก เออไปไหนมันเข่าวะ เข่าวะมึงกับนี่อำนาจกูเลยดิเอาเอาไหมบีบไหม
เอา
เอาไหมกูบีบไหม บอกคุ้ยกูไม่ได้บีบ
มาทาน
โอ้ยที่เด็ดไรครับสาธิตตายต่ำ
ต่อ ต่อตรง
ต่อตรงต่อตรง บอกมันบอกว่าไม่มีใครลินเหล้าให้มันเออเอาแมงสีอะไรมาสรุปพี่ง่ายทีมัน บ่เป็นคนป่วยบ่เป็นคนป่วยเลยพอมันบอกไว้ว่าซานาบ่มี
แบบไหน
บ่มีดอก
บ่มีหรอก
ซาดี
ด้วย ได้เดียวเอ้ย
กูมักใจมึงหลาย เออที่เด็ดเออ
ของแท้เลยครับ
ของแท้เลยกูนะว่างอยู่ข้างล่างกูนะครับของแท้เลย เออต้องขอบคุณไอ้ไส้เพิ่นมาตั้งแต่กาฬสินธุ์นะครับที่เด็ดหลายมันก็นอน นอนนอนกินเลยมันยังเวลาเมายังหลับไปเลย อืม เออเย็บไปเย็บ เออที่เด็ดเด็ดสบายได้ที่นี่
โอ้ มาทาน มาทานมาทาน
เดี๋ยวมันเลือดมันสิไหลย้อนเลือดมันสิไหลย้อนเออเอาเข่าแมงนี่เลย เออบอกเลยโลกสวยไปใส่
โลกใบนี้ไม่เคยเปลี่ยนกูเลย
เอาไหม
โลกใบนี้ไม่เคยเปลี่ยนกู
มึงมาจักดอกว่า
มึงใจหรอก บอกอะไรกูเจ็บคอ
เอาไรเจ็บคอ
มาทานเลย
เอออีเดตายเออมาทันมาทัน
ต่อต่อตรงเลยครับ
เว้ย เดี๋ยวเราย่ำไหนมึงสิยกกับแก้มหรือมึงปล่อยมันไหลเขาอย่างเดียวเลยวะ
อืมอืม ช่วยหน่อยครับ
กับแก้มค่อยๆเป็นไงวะ
ครับ
อันนี้เพียวๆหรือสมน้ำ
เพี่ยวเลย
เพียวๆเลย
เออ
เออ
มาทาน
อาจารย์ ความสุขของสาธิตครับเห็นได้เลยเนาะมันบอกว่าเกิดมาศาสตร์เดียวครับใส่ชีวิตในคุ้ม อ่าเห็นยังไงพวกมึงโมจักยังมึงไปไกลตีนนะมึงยังมาโลกสวยเท่านี้เลยเออต้องถามตัวเจ้าของมันเว้ยความสุขของมันเนาะเออไปใกล้ๆ
ได้สาธิต
โลกด้วยนี่ไม่เคยดินเลย
เออ
กูไม่อยากว่าอายหรอกกูเจ็บคอ
เออ โอ้ยแน่นอน ส่วนกับเกียมเพิ่น
เออ
เกียงมาใหม่
แม่มึงเก่งทำไมที่เด็ดดีๆแม่เป็นตาเสียบแต่ว่า กูกินก่อนเว้ยกูได้แกงนี่สาธิต
โอ้
อืม
สุดยอดครับ
อืม แล้วมาใหม่บอกสาธิต กูขออยากกินก่อนเด้อ
กินหน่อยกินหน่อย
อืม
ไปเขาเรา
เขาเราแล้วเนาะ ปล่อยเขาเราแล้วเนาะ
หลักฐาน โอ้ต่อตรงเลย แน่นอน อย่างน้ำคนลิ้นเนาะสาธิตเนาะ ตัวตรงแน่นอน
เนี่ยสายน้ำกุนิน
ใส่ไฟกัน
มวย
อืม
มองมองไปได้ไหนกูไม่ได้ไหน
เออ
ไป
กลางมุลิ้นเราให้เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่เนี่ย
แดงมึงมาเล่นเราลูกพี่มึง
เออ
ครับผม
ลูกพี่ต่อตรงเลยมึงเห็นบ่เนี่ย
มึงเห็นบ่เนี่ย
โอ้ ไอ้ตอนนี้ครับ กดไล่ให้
เห็นบ่นี่ต่อตรงเห็นบ่นี่ มาทานบ่
ของแท้เลย ไม่ได้เขาเราเอ่ออาการตอนนี้เป็นยังไง
เนื้อหมออ่ะ พี่เพียวไอ้
อะไรกันนะ
พี่เพียวไอ้
เออ
พี่เพียวไอ้เออ้
โอ
มันเนื้อเมาไอ้
เห็นปะ
เออ
โอ้ยได้ใจจังไรได้ใจมึนได้ใจ แง่มึงเอ้ยอืม
เออ
แล้วที่ไอ้ถามเนี่ยกินร้อยไรมึงค่อยแข็งวะ
แข็ง
แข็งคือเราเป็นวะ
แข็ง
แข็งคือเรา
แข็ง
บ่ให้ก็ได้เป็นวะให้ก็ได้เป็นวะ
ให้ก็ได้
ให้ก็ได้เป็นวะ
เออ
เออตัวสีบ่ว่าดอก
ด้วยสีว่าเราเป็นยังด้วยหางแล้ว
เป็นคือตัวหางน้ำ
เออ
เออเอาลุกขึ้นนั่ง ครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพี่น้องครับเป็นการแสดงเพื่อสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านเพื่อได้ผ่อนคลายกับภาวะสังคมที่มันเครียดตอนนี้ผมจอนนี่มือปราบครับแล้วก็ทีมงานจ๊วดเดอะซีรี่ย์ทีมงานและสาธิตตายต่ำครับเป็นการแสดงนะครับเนาะจวดจวดขันมึงเฮ็ดอีดีปานนี่มึงตายแล้วบ่คุ้ย <laughs> ลูก
เกิดเออ
ครับผมการแสดงความฮาครับเพื่อความ
ความฮาครับเพื่อความฮา
เออ
บันเทิงนะครับเนาะครับผมมีโอกาสมาเที่ยวหาผมจอนนี่มือปราบกับสาธิตตายต่ำณทุ่งนา
เออ
มือปราบครับมองไหนสาธิตมึงบอกบอกพี่น้องเขาดิ
ลุง ทุ่งนามันละแก่หมู่หนึ่ง ตำบลละเบ
กูกูละใจฉีขาดนะมึง
ตำบล ละเบ มัน
อำเภอ
อำเภอ
พิบูล
พิบูลมังสาหาร
จังหวัด
กินอันนี้เออั
จ งหวัดอุบลราชธานี
เออกินกินนี่ให้พี่น้องเขาเบิ่งในเวลามึงกินเขากินเป็นตาแสบบ่ยกถ้วยสดเบิ่ง
มาหาผมหน่อย
อืม
นะว่าชื่อชื่อดอกเมื่อม แต่ว่าชื่อดาผมอยู่เองครับเออ
โอ้มาตรฐาน
เออ
เออ
เออยกมึงยกสดนี่พี่น้องเขาเบิ่งเด้อ
เช็ค
แกงหน่อไม้ครับประสันส่วนพี่น้องกินน้อง
ยัง
เขียนเอาใหม่เท่าไหร่นี่อจกรได้นี่
อืม ออกจากกอนี่ได้นี่
อืม
ยังไงครับยังไง
เออ แกงหน่อไม้
เออ เออ หิวน้ำเว้ย กินแต่เสียโพด เสียบปะ โอ้หอมปลาขาเนาะ
สุดยอดเอง
อืม สุดยอด ว่าไทยหน่อยว่าไทยหน่อย
เออบอกเป็นภาษาภาคกลางนี่ฮะ
ว่าไทยหน่อย ภาคกลางเลยฮะ
เออ
ผมพูดไม่กว่าใจนะฮะ
โอ้ได้การได้การนะดิอ่ะ
อ่าโอเคครับกิ่งใต้
อ่ะล่า ล่าล่า
ครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ฝากติดตามกับเสียงกับคลิปฮาๆบ้าๆบอๆครับเพื่อมอบรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้กับคนไทยทั้งประเทศนะครับที่ผ่านทางอาติดตามทางโลกโซเชียลขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ผมและทีมงานขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กับสาธิตตายต่ำครับเขาอาจจะเกิดมาพิการพิการแต่ร่างกายครับแต่หัวใจเขาไม่ได้พิการเขามีความ ต้องการความสุขต้องการรอยยิ้มต้องการกำลังใจอย่างเช่นกับพวกเราทุกๆคลิปทุกๆรอยยิ้มเพียงเพื่ออยากจะสร้างความสุขให้กับพี่น้องของผมที่ติดตามผมและทีมงานของผมผมคนหนึ่งครับขอสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนถึงแม้ว่าผมสร้างประโยชน์ไม่ได้ผมสัญญาว่าผมจะไม่สร้างปัญหาก็พอครับขอเป็นกำลังใจคนไทยทั้งประเทศครับกุศลผลบุญที่ผมสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเคารพถือขอทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากกด Subscribe ขอให้ทุกท่านเงินทองไม่ขาดมือพบแต่ความสุขความเจริญพูดจาผิดพลาดการใดของขอกราบขอโทษขออภัยทุกอย่างเป็นการแสดงครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขครับจากใจผมจอนนี่มือปราบและ สาธิต ตายต่ำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย